รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรก็อยู่กับพระครูหลวงตาวิบูลย์พัฒนกิจค่ะ
จ้าเจริญพรจ้า
กราบนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพร
ค่ะก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหัวกระบือเช่นเดิมนะคะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
อันนี้ก็เป็นเอ่อ
อ่าเป็นเครื่องกฐินที่จะ
ค่ะ
ทอด ณที่วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครในวัน ศุกร์ที่สิบเก้า
พฤศจิก
พฤศจิกายนหรือวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเจริญพร
ค่ะก็เราก็มีการจัดงานนะคะหลวงตา
เจริญพร
ขอประชาสัมพันธ์เลยนะคะหลวงตาขออนุญาตหลวงตา
เจริญพร มีจัดงานอะไรบ้างไม่ทราบเจริญพรเชิญท่านพิธีกร
ประชาสัมพันธ์เลยนะคะว่า ค่ะวันที่สิบเก้านะคะซึ่งเป็นวันลอยกระทงนะคะประเพณีลอยกระทงนะคะวัดหัวกระบือนะคะเชิญนะคะประชาชนทั่วไปนะคะเรามีการจัดประกวดนะคะกระทงสวยงามแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของประชาชนทั่วไปนะคะจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อพร้อมที่จะประกวดในงานเลยนะคะแล้วก็จะมีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะทั้งชายและก็หญิงนะคะแล้วก็จะมีการประกวดเทพบุตรนะคะนพมาศนะคะแล้วก็มีการประกวดนางฟ้าจำแลงนะคะทั้งหมดห้ารุ่นด้วยกันนะคะห้ารุ่นนะคะเงินรางวัลก็มากมายเลยนะคะหลวงตาก็นะคะเรารับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อนงานประกวด
สี่วันใช่ค่ะแล้วก็เราจะประกวดกันที่สถานที่นะคะโรงเรียนค่ะโรงเรียนวัด
สี่วันเจริญพร โรงเรียนก็ทางโรงเรียนวัดหัวกระบือ
ใช่ค่ะ
ท่านรองผอ.และผอ.ก็ บอกว่าอนุมัติให้ใช้สถานที่โรงเรียนวัดหัวกระบือ
ใช่ค่ะ เวทีใหญ่โตสวยงาม
ซึ่งโรงเรียนก็เป็นที่ของวัด
ใช่ค่ะ
และวัดก็อุปการะอุปถัมภ์ โรงเรียนมาโดยตลอดทั้งทุนการศึกษานักเรียนทุนสวัสดิการครูเพราะที่นี่หลวงตาอุปการะอุปถัมภ์มาโดยตลอดเจริญพร
ค่ะก็นะคะ ติดต่อ สอบถามมาที่เบอร์โทรนะคะ คุณติดต่อคุณคริสนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง แปด สาม นะคะ เออรุ่นเด็กนี้นะคะ เรารับตั้งแต่อายุ สี่ ขวบถึง สิบสอง ขวบนะคะ
ตั้งแต่สี่ขวบนะสี่ขวบถึงสิบสองขวบเจริญพร
ใช่ค่ะ ค่ะ หนูน้อยนพมาศนะคะ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ส่วนรุ่นโตอีก สาม รุ่นนะคะ ที่จะเป็น นางนพมาศ แล้วก็เทพบุตรนพมาศ แล้วก็ นางนพมาศจำแลงนะคะ อันนี้เราไม่ได้จำกัดอายุนะคะ มาสมัครได้เลยนะคะ เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็รองอันดับหนึ่งก็ ห้าพัน บาท รองอันดับสอง สามพัน บาท แล้วก็ยังมีรางวัลขวัญใจประชาชน รางวัลละหนึ่งพัน
อ๋อ
บาทนะคะ
เจริญพรและและแล้วรางวัลนี้เอาเอามาจากตรงไหนไม่ทราบหาหาสปอนเซอร์อ๋อ
เรามีสปอนเซอร์ใช่ค่ะเรามีผู้สนับสนุนนะคะที่
หาเจ้าภาพ ผู้สนับสนุนรายการประกวด
ใช่ค่ะมา
หนูน้อยนพมาศนางนพมาศประกวดกระทงก็
ใช่ค่ะมามอบรางวัลเป็นกำลังใจให้กับ
บริษัทบริษัทห้างร้านนะที่ได้รับชมรับฟังรายการเส้นทางเศรษฐีนะก็อาจจะเป็นร้านอาหารบางขุนเทียนชายทะเลแหล่งอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลหรือว่าญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการเส้นทางเศรษฐีเนี่ยก็มีโอกาส
ใช่ค่ะ
อาจจะได้มาร่วมงานกุศลกันหรือว่าประชาสัมพันธ์กิจการของท่านนะก็จะผ่านสื่อสารมวลชน ทางไทยทีวีสีช่องห้าและก็จะรีรันออกไปถึงทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและในต่างประเทศใช่ไหมเจริญพรแล้วก็โดยเฉพาะมิตรไทยแลนด์เวิลด์เนี่ยคนจะรู้จักทั่วทั้งประเทศเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแทนของประชาชนคนทั้งประเทศ
ก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดนะคะ ในเรื่องของการประกวดนางนพมาศนะคะ เราจะประกวดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ ผู้ที่เข้าประกวดนะคะ ลงทะเบียนนะคะ หนูน้อยนพมาศลงทะเบียน สี่โมงนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ ส่วนนางนพมาศนะคะ สามรุ่นใหญ่นะคะ ลงทะเบียน หกโมงเย็นนะคะ เริ่มประกวดตอน หนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนในเรื่องของกฐินวันที่ สิบเก้า
วันที่สิบเกา
เหมือนกัน อัน้นี้ต้องติดต่อทางเบอร์ของหลวงตา
ติด ติดต่อที่หลวงตา วัดวิบูลย์วัดหัวกระบือหรือว่าติดต่อที่ คุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเรืองโรจน์ก็ได้นะเพราะว่าปีนี้ท่านมีกุศลศรัทธารับเป็นเจ้าภาพเป็นประธานในงานทอดกฐินแล้วก็จัดให้เป็นกฐินสามัคคีเปิดโอกาสให้ญาติโยมและสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่นี้
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมสร้างเสริมเพิ่มเติมบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีทอดกฐินเป็นการละทานนะโยมและเป็นกฐินเนี่ยเป็นบุญกุศลมากมายมหาศาลปีหนึ่งเราทอดได้เพียงครั้งเดียวฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่จะ มีโอกาสร่วมทอดกฐินก็เชื้อเชิญเจริญพรนะ
หลวงตาคะมีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ โทรมาสอบถามนะคะ ว่าวัดหัวกระบืออยู่ที่ไหนมาอย่างไรอะคะหลวงตา
ขอเจริญพรบางท่านยังสงสัยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ว่า วัดหัวกระบือเนี่ยอยู่แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครกรุงเทพนะโยมนะกรุงเทพเขาเรียกกรุงเทพและกรุงเทพแถวอะไรแหล่งอาหารซีฟู้ดบางขุนเทียนชายทะเลนะแล้วก็ถ้าโยมสงสัย ถนนพระรามสองกิโลเมตรที่เจ็ดเลี้ยวเข้ามาถนนบางขุนเทียนชายทะเลหรือปักหมุดมาก็ได้นะปักหมุดมาที่ วัดหัวกระบือหลวงพ่อโต
แล้วก็มาที่นี่นะคะหลวงตาแล้วก็ยังได้ถ่ายชีวิตโคกระบือเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยค่ะเขาอยากมาถ่ายชีวิตโคกระบือที่นี่ค่ะหลวงตา
เจริญพร ก็รู้สึกจะมีมากันทุกวันจากหลายถิ่นหลายที่แม้แต่ในต่างประเทศได้รับชมรับฟังแล้วก็มีกุศลศรัทธาอยากที่จะช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าเพราะว่าอะไร การช่วยชีวิตสัตว์ให้รอดปลอดภัยจากการถูกฆ่าเนี่ยเรามีกรรมหนักก็จะ บรรเทาเป็นกรรมเบากรรมที่มีเบาเบาเบาน้อยก็จะสูญสลายหายไปแล้วก็เป็นการสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเจริญพร
แล้วหลวงตาคะ วัดของวัดหัวกระบือเนี่ยค่ะเปิดกี่โมงหรือว่าพระอุโบสถเนี่ยปิดกี่โมงคะหลวงตา
เจริญพรวัดหัวกระบือนี่จะเปิดอุโบสถ จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพราะตีสี่ครึ่งเนี่ยหลวงตาก็จะนำพระ สงฆ์องค์ธรรมเนรลงเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตามพระพุทธเจ้าคือ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงตีห้าครึ่ง ก็จะเปิดอุโบสถแล้วแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาทำมาค้าขายกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งก็จะมาแล้ว มีทุกวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แต่ว่าวันอาทิตย์โยมก็จะมากันมากหน่อยจะมีสินค้ามากมายหลายชนิดสินค้าคือผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกไว้
ค่ะ
ตามบ้านเรือกสวนไร่นาก็ เหลือกินเหลือใช้ก็เอามาค้าขายแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันเจริญพร
อืม ค่ะแล้วหลวงตาคะเอ่อที่ญาติโยมที่มาทำบุญนะคะ
เจริญพร
คือทำกันทุกวันพระหรือเปล่าคะหรือว่ามาใส่บาตรที่นี่ได้ทุกวันนะคะ
ถ้าใส่บาตรที่นี่จะทุกวันพระแต่ว่าหน้าอุโบหน้าอุโบสถจะมีโยมมาทุกวันแต่ว่าที่ศาลา
ค่ะ
ที่ตั้งองค์กฐินเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีทุกวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำ
อืม
วัดหัวกระบือเป็นกฎกติกาตั้งแต่หลวงตาได้รับรัตนาจากพระเถระผู้ใหญ่ให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดก็กำหนดกฎเกณฑ์ว่าทุกวันพระ
ค่ะ
ที่นี่พระจะหยุดบิณฑบาต
อืมค่ะ
โยมถามทำไมต้องหยุดบอกหยุดเพื่อให้โยมพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเนี่ยเข้าหาวัดพระศาสนาหรือพ่อแม่แก่เฒ่าแล้วไปไหนมาไหนไม่ไหวพาคุณพ่อคุณแม่เข้าหาวัดพระศาสนาและมาสมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปดมาอยู่รักษาอุโบสถพ่อแม่จะปลื้มใจภูมิใจโอ้นี่เราแก่เฒ่าแล้วลูกก็ยังไม่ทอดทิ้งเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
พ่อแม่ปลื้มใจภูมิใจดูแลพ่อแม่เมื่อยามแก่เฒ่าเนี่ยท่านจะปลื้มใจภูมิใจ แล้วก็เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเนี่ยเราฝึกให้เข้าหาวัดแต่เด็กแต่เล็กเขาก็จะเป็นเด็กที่สุภาพอ่อนโยนรู้จักกราบรู้จักไหว้รู้จักพูดจาค้าขา แล้วก็มาเลี้ยงหญ้าโคกระบือก็จะทำให้เขาอะไร เป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตากรุณาเอื้ออารีเจริญพร
ในช่วงนี้นะคะทางวัดหัวกระบือก็ยังมีมาตรการเหมือนเดิมไหมคะหลวงตาคะ
ก็จะมีมาตรการคือป้องกันที่วัดหัวกระบือไม่ได้ประมาทไม่ขาดสติเราจะมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกวันเจริญพร
ค่ะ
เมื่อ ปิดอุโบสถแล้วประมาณหกโมงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี เจลล้างมือมีแมสให้แล้วก็จะมีเครื่องเช็คอุณหภูมิ
ค่ะ
จุดทุกสถานที่เจริญพรเยอะมาแล้วไม่ต้องเกรงว่าจะมีไวรัสโควิดจะมีพิษหลงเหลืออยู่ที่นี่ไม่มีไวรัสโควิดไม่มีพิษหลงเหลือ
ค่ะหลวงตาคะช่วงนี้อยากให้หลวงตาเอ่อให้ธรรมะกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ค่ะหลวงตา
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการ เส้นทางเศรษฐีอยู่ขณะนี้ขอให้เราท่านทั้งหลาย อย่ามัวเมาประมาทอย่าขาดสติต้องมีสติอยู่เสมอๆนะ แม้ว่าในช่วงนี้ไวรัสโควิดจะมีพิษร้ายอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ประมาทไม่ขาดสติ มีสติกำกับอยู่ตลอดกาลตลอดเวลานะสติ สัมปชัญญะนะสำคัญนะเป็นธรรมะหมวดแรก แล้วก็โยม พยายามนะอย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงไปล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์นะทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนโบราณบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะเพราะว่าเราจะป้องกันเชื้อไวรัสโควิดได้หรือจะมีทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของอะไรก็ตามหรือจะปฏิบัติปฏิบัติตนให้บรรลุคุณธรรมก็อยู่ที่ตัวเราจิตนะจิตของเราสำคัญที่สุดพยายาม รักษาจิตให้เป็นหนึ่ง มีสติจดจำ คำทั้งหลายทั้งปวงได้นั้นเป็นเขาเรียกเป็น สิ่งที่เลิศที่ประเสริฐนะที่สุดแล้วนะเจริญพร
ค่ะหลวงตาคะช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็อยากให้หลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนเพจ Facebook วัดหัวกระบือด้วยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการเส้นทางเศรษฐีอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ดังได้กล่าวและตั้งจงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติดังได้กล่าวอัตตาหิตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนเพราะฉะนั้นเราจะเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายอะไรก็ต้องอาศัยความคิด ของตนแล้วก็ตนเองต้องขยันหมั่นเพียรรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จัก เก็บหอมรอมริบอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ได้ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์ไว้นี่กำไรชีวิตบุญกุศลเป็นคุณงามความดีบารมีจะตามติดชีวิตเราได้ตลอดกาลตลอดเวลานะในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่าน ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
ขอเจริญพุร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนาเพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี
ี
ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโย มจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเราลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วโน ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมโต ญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัล ที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา